Double kill. Multi kill. Special Force.
สวัสดีครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นตามปืนที่เพื่อนๆขอนะผมเป็นปืน AWP Gen 2 นะผมแพลตินัมนะเป็นปืนถาวรนะปืนนี้ไม่ใช่ปืนวันนะครับผมและก็ไม่ใช่ตัวหลักผมนะอันนี้เป็นตัวที่ผมได้ยืมเพื่อนๆในแคนผมมานะเพื่อนๆในแคนผมก็ได้ซื้อมาประมาณ 13,000 นะเห็นเขาพูดว่างี้นะเดี๋ยวผมก็จะไปทดสอบยิงกันหน่อยนะเพื่อนนะว่ามันจะนัดเดียวตายจริงไหมครับผมไปครับผมไปหาลองเลยแล้วกันนะครับผมหาเข้าห้องเล่นซิงเกิล snipe นะครับผมเพื่อน ก็ได้ห้องเล่นแล้วนะเนี่ยผมจะเล่นห้องนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยมาดูว่าจะนัดเดียวตายไหมครับผมไปลุยเลยแล้วครับผมเพื่อนๆมาครับผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมเพื่อนเกิดในโกดังนะ ด้านซ้ายมือจะมีสักตัวไหมได้ยินเสียงนี่ไงเพื่อน เก็บไปหนึ่งครับผมนัดเดียวตายครับผม บอกเลยโอ้โหโดนลัดว่ะ นัดเดียวจอดครับผมเก็บไปสองครับผมเพื่อนๆมีใครเกิดหลังโกดัง เก็บไปสามครับผมเพื่อน หาตัวที่สี่ครับผมข้างหลังยิงไม่โดนครับผมนัดนี้ตายแน่นอน โอ้โหนัดเดียวตายจริงว่ะเพื่อนโคตรแรงเลยว่ะสมราคานะเพื่อนปืนใหม่ ยิงไม่โดนครับผมนัดนี้โดนแน่นอน เก็บไปครับผมเก็บไปสี่แล้วนะตอนนี้เรายังไม่ตายเลยครับผม เก็บไปห้าครับผมเพื่อนโอ้ ใช้ได้ปะ หรือว่าจะลมครับผมลมแล้ว ลมที่สองครับผมเรียบร้อยเลยตายเองครับผมตามสูตรนะที่ผมได้บอกไว้เลย ยิงไม่โดนก็ตายเองครับผมนู่นไกลๆ โอ้โหตายก่อนครับผม ด้านซ้ายมือเหมือนเห็นนี่ไงวิ่งผ่านแล้ว วิ่งผ่านหน้า เฮ้ย ไม่ตายปะ เกินไปว่ะยิงไม่ตายเพื่อน คนนี้ก็ยิงไม่ตายว่ะเฮ้ย ยิงไม่ตายจริงเหรอเนี่ย สองอะไรเพื่อน เก็บไปสามแล้วนะเนี่ยตัวที่สี่ผมกำลังวิ่งมา เก็บไปสี่ครับผม เอ้า โผล่มาแต่ข้างๆอ่ะไม่เห็นนะเพื่อน อันนี้ทำอะไรเพื่อนเกิดเนียนแตกครับผม ยิงไม่โดนป่ะนัดนี้ตายแน่นอนครับผม เก็บไปสองครับผมมา ในคอมมีนี่ไง เดี๋ยวเขาจะวิ่งผ่านมาไม่มีป่ะ อยู่ไหนเอ่ยเนี่ย วิ่งผ่านหน้าไปเลยเฮ้ยเพื่อน โอ้โหลมมากเลย ลมอีกครับผมเพื่อนนัดนี้แหละตายแน่นอน ขอใส่ลูกๆก่อนละกันนะในกูในคอมนั้นเพื่อนเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหยิงผมไม่โดนมาเรียบร้อยครับผม ในคอมไม่มีเลือดเลือดหนึ่งนะเพื่อนตัวนี้ เก็บไปครับ ในคอมวิ่งผ่านโอ้โห เดี๋ยวเราเข้าไปหาเนี่ยเกิดข้างหน้าปะ เรียบร้อยครับผม ยังไงเพื่อนหัวแตกครับผม ข้างคอมครับผมไป เฮ้ยเลือดดึงล่ะ เลือดหนึ่งเราจะไม่ตายปะเปลี่ยนไปได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยโอ้เกินไปปะมีดฟันผมเลยปะ โหไม่เกรงใจปืนแพลตินัมผมเลย เพื่อน ยิงหัวเลยละกันครับผมหัวแตกครับผม นี่ครับผมเกิดข้างหน้าเก็บไปครับ โอ้โหนัดเดียวตายเพื่อนยิงขานั่นนะขนาดใส่กางเกงแพลตินัมนั้นเพื่อน ข้างหน้าเกิดยิงไม่โดนครับผมเพื่อน โอ้โหมีดฟันว่ะอีกแล้วอ่ะโอ้โห เพื่อน ไอคนนี้มันยิง2นัดมันแต่งตัวแน่นมากเลยด้านซ้ายมือ นี่ไง ลมครับผมเพื่อนนัดนี้ ตายแน่นอนนะผมบอกเลย ด้านขวามือเนี่ย เก็บไป2ครับผมเพื่อนตัวที่3ว่าไง ยิงไม่ตายว่ะเพื่อนๆโอ้โหเฮ้ยเกิดข้างหน้าครับผม สัตว์เน้นๆเลยครับผม เก็บไป2ครับผมเพื่อน เก็บไป3ครับผมเพื่อนตัวที่4ว่าไงเก็บไป4ครับผมเพื่อนอ้าวเลือด32ครับผมข้างหน้ามี ยิงไม่โดนครับผมตายเองตามสูตรเหมือนเดิมครับผม ไปครับผม เรายังได้อันดับ2นะเพื่อนนะ ยิงลมว่ะเพื่อน ข้างหน้านี้นัดที่2นี่ไม่ลมแน่นอน ทำอะไรกันเพื่อน นัดนี้แหละเรียบร้อยเก็บไปครับผม เก็บไปครับผม เฮ้ยไม่ตายป่ะ เป็นไปได้ยังไงวะเนี่ย ไม่แต่งตัวยิง2นัดเพื่อน โอ้โหกระสุนผมหมดแล้วเนี่ยโอ้ยเกิน คนนี้ตายแน่นอนนัดเดียวจอดครับผมยิงผมไม่ตายหรอก ต้องยิงผม2นัดครับผมเพื่อน ตัวป่ะโอเคยังได้อยู่นะ ตัวข้างหลังก็เกิดพอดีครับผม เพื่อนเรียนแต่ครับผมหน้าโกดังเก็บไป2ครับผมตายคู่เลยทีนี้ มารอผมเกิดนะเพื่อน เกิดในโกดังครับผม ข้างโกดังมันได้ยินเสียงเลยนี่ไง เก็บไปครับ เก็บไป2ครับผมเพื่อน มาอยู่ไหนอีก ข้าง เก็บไป3ครับผมเพื่อนโอ้โหโดนยิงว่ะเลือดเหลือ19เลยตอนนี้ ก็หาเหมือนเดิมนะเพื่อนกระสุนมัน7นัดนะเพื่อนโคตรโคตรเยอะ แล้วก็แรงด้วยนะโอ้โดนลอยหลังว่ะ เฮ้ยเพื่อนไปหนึ่งเพื่อน ยิงลมว่ะ เราต้องวิ่งไปหาเลยละกันนะครับ เก็บไป1ครับผมเพื่อน เก็บไป2ครับผมเหลือหักเลย โอ้ไม่ตายว่ะ วันนี้มันแต่งชุดแพทย์นำเอาโดนลัดอีก ลาดผมเหรอเพื่อนไม่แต่งตัวนี่ผมชอบเลยนะ ปืนผมยิ่งนัดเดียวจอดนะถ้าแบบว่าไม่แต่งตัวนะผม ลมครับผมไปครับผมลมแล้วทีนี้ จากนี้ก็จะลมรัวๆนะเพื่อน ลมครับผม เอาตัวไหนดีวะเนี่ยโอ้โหลมเลยทีนี้หล่นเลยทีนี้ผมอ่ะ เสียศูนย์เลยเพื่อนๆยิงไม่โดนเลยครับผม โอ้ผมมอบเลยเนี่ยผมยอมตายเลยกันเพื่อนๆโอ้โหเกิดใหม่ดีกว่านะ เฮ้ยลมจังวะ เหลือเชื่อตัวเองนะเพื่อนปกติก็ยิง 2-3 นัดก็จังได้นะนี่คือลมไปหมดเลยอะ ต้องนัดเดียวจอนะครับผมเพื่อนขอนัดเดียวจอไม่โดนนะอันนี้ผมยิงมั่วไปงั้นแหละ ตอนนี้ก็วิ่งหานะครับผมเพื่อน อยู่ไหนวะเนี่ย ไปครับผมได้อยู่นั้นอะเก็บไป2ครับผมเพื่อน มาครับผมเก็บไป2แล้วตัวไหนเกิดข้างๆโอ้โหยิงลมว่ะ เก็บไปครับผมเพื่อน มาครับผมข้างนี้ยิงไม่โดนว่ะ ยังไงก็ตายครับผมคนนี้บอกเลยโอ้เลือดเหลือ47ครับผม ไม่วิ่งกลับไปซะด้วยนะ มันเสียเปรียบ ยิงไม่โดนว่ะเพื่อนเอาแล้วล่ะผมลมแล้วทีนี้ เรียบร้อยครับผมเพื่อน ลมก็ลมเลยนะ หลังหักครับผมโอ้โห โอ้โหเพื่อนๆใกล้ๆแล้วเนี่ยโอ้ โอ้โหลมเกินเพื่อนๆมา แต่ว่ากระสุนเรามันเยอะอยู่นะได้อยู่ ยิงขาก็ตายครับผมเพื่อนๆวันนี้ว่ายังไง ฟันครับผมลมเลย ไม่เอาดีกว่าครับผมเพื่อนๆผมขอใส่กระสุนไปยิงเน้นๆเลยวิ่งเข้ามาแล้วนี่ข้างหน้าเนี่ย นี่ถ้าเอาปืนยิงแล้วก็จบนะเพื่อนเก็บไป2ครับผมเพื่อนตัวที่3ว่าไง อ้าว ไม่เห็นนะครับผมมีดมาฟันผมเลยอะข้างหน้าผมเพื่อนเนี่ย ตายครับผม เก็บไปครับผมก็ประมาณนี้นะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเพื่อนๆ